นายฟังไม่ผิดไมค์ ไทสันเล่าประสบการณ์ถึงจุดสุดยอดบนสังเวียนขณะชกกับคู่แข่ง กลายเป็นเรื่องฮือฮากับบทสัมภาษณ์ครั้งเก่าของมฤตยูดำ ไมค์ ไทสันอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท3สถาบันที่เคยออกมาสารภาพว่าถึงจุดสุดยอดบนสังเวียนกำปั้น โดยนักชกวัย 58 ปีออกมาเผยเรื่องลับผ่านรายการพอดแคสต์ยอดนิยม The Joe Rogan Experience ว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขทางเพศจากการชกมวยบนสังเวียน มันเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายบางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากที่จะยอมรับว่าการได้ทำร้ายร่างกายคนอื่นระหว่างการชกเป็นความสุขของผม บางครั้งมันก็ถึงจุดสุดยอด แน่นอนงานนี้ทำเอาโจโรแกนพิธีกรถึงกับต้องถามกลับว่าการต่อสู้ทำให้อวัยวะเพศคุณแข็งตัวอย่างนั้นหรือหมายความว่าอย่างไร ก่อนที่กำปั้นชื่อดังจะตอบกลับว่า ใช่มันคือสิ่งที่ผมเป็นเมื่อครั้งยังเป็นวัยหนุ่มบางครั้งผมรู้สึกตื่นเต้นจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้สำหรับมฤตยูดำ ไมค์ ไทสันอดีตกำปั้นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท3สถาบัน WBA WBC และ IBF มีสถิติการชก 59 ไฟต์เป็นการชนะ 50 ครั้งชนะน็อก 44 ครั้งแพ้ 7 และไม่มีการตัดสิน 2 ครั้งก่อนตัดสินใจอำลาสังเวียนเมื่อปี 2005